King Legacy ผู้เล่นใหม่เพิ่งเริ่มเล่นยังทันไหมผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นยังจะสนุกอยู่หรือเปล่าผมมีคำตอบ
เฮ้ยเหมือนจิ้งเหลนจริงน้องดูดิ
สวัสดีครับ อยู่กับผม Zarkner วันนี้ผมจะมานำเสนอทั้งสองด้านเลยที่ผมแบ่งเป็นหัวข้อไว้อะนะ มาที่หัวข้อผู้เล่นใหม่ข้อที่หนึ่งผู้เล่นที่อาจจะเฉยๆกับเกม เพลินๆแต่ไม่ได้สนุกอะไรมาก เล่นเพื่ออยากจะเล่นคอนเทนต์ท้ายเกมอย่างการล่าค่าหัว หรือสะสมไอเทม กลุ่มคนเหล่านี้มีแนวโน้มจะเบื่อๆช่วงกลางเกม ช่วง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเปลี่ยนไปอีกทะเลหนึ่งอะนะ ถ้าไม่ใช่เพราะฟาร์มช้าก็หมายความว่าคุณไม่สนุกกับมัน ผมแนะนำคือหาเกมที่สนุกสำหรับคุณดีกว่าครับ ต่อให้คุณอยากจะเล่นคอนเทนต์ท้ายเกมของมัน มันก็อาจจะทำให้ระหว่างคุณเล่น มันไม่สนุกจนทำให้คุณไม่อยากเล่นและเสียเวลาไปนั่นเอง แต่ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย ก็ชอบนะเกมแนวฟาร์มเลเวล แต่บางทีมันฟาร์มยากไปอะสำหรับคนมีเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยตรงส่วนนี้ในการทำ damage ได้นะครับ สำหรับคนที่เล่นคนเดียว ผมจะมาแนะนำ และนี่คือข้อที่สองสำหรับผู้เล่นใหม่ แนวทางการฟาร์ม อย่างแรกผมจะแนะนำก่อนที่จะเข้าเกมเลย ก็คือให้เข้ากลุ่มของ King Legacy เพราะว่ามีบางโค้ดต้องเข้ากลุ่มถึงจะใส่ได้ ก็สามารถกดตามผมได้เลยนะครับ วิธีเข้ากลุ่มตามนี้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วเข้าเกมเลย ใส่โค้ดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถกดตามผมได้เลยนะครับ วิธีการใส่โค้ด ส่วนโค้ดผมทิ้งไว้ให้ใต้ description และคอมเมนต์นะ ตั้งค่าในเกมสามารถเลือกตั้งได้ มีเปลี่ยนภาษาและนอกเหนือจากนั้นก็อ่านเอาเองได้เลย ใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อย ผมแนะนำให้เอาเงินจากการใส่โค้ดมาสุ่มผล เผื่อโชคดีได้ผลดีๆ จะได้ใช้เอาไปฟาร์มยาวๆจนถึง late game เลย แต่ผมจะสวมบทบาทเป็นคนที่ได้ผลไม่ดีละกัน จะได้พาฟาร์มนะครับ ถึงไอ้ผลที่ผมได้เนี่ยจะดีกว่าการฟาร์มที่ผมจะพาฟาร์มละกัน แต่เราสมมติว่าเราได้ผลไม่ดี เผื่อน้องๆบางคนเขาได้ผลไม่ดีจริงๆ จะได้ฟาร์มตามได้ ส่วนผลเกลือๆสามารถเอามาแลกกุญแจได้นะ โดยที่แต่ละระดับของกุญแจก็จะใช้แต้มแลกแตกต่างกัน ซึ่งแต้มที่ใช้แลกจะมาจากระดับของผลนั้นๆ ซึ่งจะให้ค่าแต้มที่แตกต่างกัน อย่างเช่นผลระดับกากๆก็อาจจะให้หนึ่ง point ดีขึ้นมาหน่อยก็สอง point ให้เราสังเกตตรงหลอดเลเวลฝั่งขวาจะมีไอคอนคล้ายๆเข็มทิศให้กดได้เลย เพื่อบอกจุดที่เราต้องไปฟาร์มเลเวลของเรามุ่งหน้ามาที่รับ quest ฟาร์มจะมีชื่อมอนที่ต้องฟาร์มเลเวลอ่านดีๆนะครับ เดี๋ยวฟาร์มผิดจุด ทำ quest เสร็จได้เลเวลมาแล้ว ผมแนะนำให้อัพลงมาที่หมัดเลย แบบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน stat ที่เราจะให้ความสำคัญรองลงมาเนี่ยคือ เอช พี เวลาที่เราจะอัพ เอช พี เนี่ยให้อัพตอนที่เรารู้สึกว่ามันฟาร์มยากหรือเราเริ่มตายบ่อยๆแล้วนั่นเองต่อมาถ้าหากว่าฟาร์มจนเปลี่ยนไปเกาะใหม่แล้วยังไม่มีผลดีๆ ยังใช้หมัดอยู่ ให้ทุกคนเอาอาวุธ drop ของบอสมาใช้ restat อัพดาบ อย่างน้อยๆก็ฟาร์มง่ายกว่าหมัดเปล่าแหละเนาะ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ของที่จำเป็นอย่างพวกฮาคิ โซรุ ไว้เรามีเงินสักหลักล้านค่อยไปหาซื้อ จะได้นำเงินที่เหลือไปสุ่มผล ไว้พ้นทะเลแรกได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้เงินจากจุดฟาร์มใหม่ๆเอง ถ้าระหว่างเล่นมีการแจ้งเตือนว่ามี passive tree เกิดหรือว่าต้นไม้ passive นะครับ ให้รีบหาโดยทันที จุดเกิดมันน่าจะมีแค่ สอง จุดนะครับสำหรับทะเลหนึ่งสามารถดูตามผมได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามันมีจุดเกิดเพิ่มเติมนะครับ สามารถบอกกันได้นะครับ เมื่อกดคุยกับต้นไม้ไปแล้วเราจะได้ passive ว่างเปล่ามาพร้อมกับสมุดสองเล่ม สามารถเข้า safe zone แล้วไปกดใช้งานได้เลย เล่มแรกผมได้เป็นลด cooldown ทุก skill ลง สามเปอร์เซ็นต์เพิ่มเงิน drop จาก quest สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ดาบ สองเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม rate drop ของจาก เอ็น พี ซี ห้าเปอร์เซ็นต์ใครอยากได้ไว้ก็เก็บไว้ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะรีหาของที่มันดีกว่านี้ และเล่ม สอง มี สาม อย่างที่เปลี่ยนไปแถมยังเป็นเลเวล สอง ด้วย เป็นของดีต้นเกมสำหรับฟาร์มเลเวลมือใหม่เลยแหละ ได้รับ เอ็กซ์ พี จาก quest เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ rate drop ของจาก เอ็น พี ซี เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้ยังไม่ใช้แต่ก็เป็นของแถมไว้ป้องกันตัวเนาะ เพิ่ม damage ที่ทำกับผู้เล่น สี่เปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนล่ะครับได้อะไรกันบ้าง เอามาอวดกันได้นะ มาที่หัวข้อผู้เล่นกลับมาเล่น ผมจะไม่ขอนับผู้เล่นที่เล่นมานานแต่อยู่ทะเลหนึ่งอยู่นะ เพราะในช่วงทะเลหนึ่งเรื่องการฟาร์มตอนอดีตกับปัจจุบันนะครับ มันมีความต่างกันพอควรเลย ผมจะนับพวกคุณเป็นผู้เล่นใหม่ละกัน ซึ่งผมขอนับคนที่ขึ้นทะเลสองไปแล้วว่าเป็นผู้เล่นเก่านะครับคำตอบผมขอมัดรวมเป็นข้อเดียวเลยคือ ของที่คุณเคยใช้ฟาร์มเลเวลณตอนนั้นนะครับ มันพอใช้ได้อยู่ แค่หมั่นมาเช็ค เอ็น พี ซี ขายผล ถ้าผลที่ฟาร์มดีๆมาขายก็จัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำคล้ายๆผู้เล่นใหม่เลยเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าเกมอัปเดตมาทำให้ฟาร์มสนุกขึ้นเยอะเลย เว้นแต่ไอ้เจ้าพวกมอนพวกนี้นะครับนะ ที่มองว่าตัวเกมต้องแก้นะครับ มันโหดเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่ ตัวนี้ผมแนะนำให้ย้ายเซิร์ฟเลยนะครับ ถ้าผู้เล่นใหม่เจอนะ ถ้าสรุปโดยรวมทั้งสองสายไม่ว่าจะเล่นเก่าหรือเล่นใหม่ สิ่งที่ต้องทำก็คือหาข้อมูลครับ ของอะไรที่ทำให้เล่นเกมง่าย หรือว่าคุณรู้สึกชอบ เออ และก็เล่นเกมสะดวก สะดวกที่จะหาด้วย สนุกที่จะหาก็จัดได้เลยครับ แล้วคุณจะเล่นเกมพวกนี้ได้อย่างมีความสุข มาถึงจบคลิปแล้วอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ๊ายบายครับผม